มายืนตรงสอเสือ สอเสืออยู่ไหนลูกสอเสืออ้าววิ่งเร็วๆเลยทำเวลา นั่งลง ถูกไหม ถูกต้อง ถูกต้องไหมคะ ปรบมือให้เพื่อนหน่อย โอเค หาถอถุงค่ะ ถอถุง มายืนตรงถอถุงนะคะอ่ะเร็วเร็วถอถุงแบกขนถอถุง ทุกคนพูดถอถุงพร้อมกันถอถุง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 แบกขนอยู่ตรงไหนคะ เห็นยัง เห็นยัง ไหนถอถุง ไหนถอถุง ใช่ไหมลูก เก่งมากเลยปรบมือให้เพื่อนๆหน่อยค่ะ โอเค มาเริ่ม จอจานอยู่ตรงไหน ลุกขึ้นเดินหาจอจาน จอจาน จอจานอยู่ไหน จอจานลูก จอจาน จอจานลูก จอจานอยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ ไหนจอจาน ไม่ใช่หนุนจอจานหนุนหนุนอยู่ในนู้น มีแต่อยู่ในนู้น ไปดูใหม่ นี่จอจาน นี่จอจาน
มันยังไม่มันไม่ตัดคนเจ็บเด้อ
นี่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 
แต่มดทำไป